สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อย Kookrua นะคะ วันนี้แอดมาชวนทำเมนูแกงหมูใส่มะเขือนะคะ เป็นแกงกะทินะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใช้ส่วนของหัวกะทินะคะ รอจนหัวกะทิเริ่มเดือดนะคะ จากนั้นเราจะใส่พริกแกงเผ็ดค่ะ ตามด้วยกะปิค่ะ จากนั้นนะคะ เคี่ยวพริกแกงนะคะ กับกะปิละลายให้เข้ากัน เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งกะทินะคะ แตกมันนะคะ หลังจากที่กะทิแตกมันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่เนื้อหมูค่ะ เราจะใช้เป็นเนื้อหมูติดมันนะคะ เพื่อที่ตัวเนื้อนะคะ จะได้มีความชุ่มฉ่ำนะคะ ไม่แข็งเป็นเนื้อล้วนๆนะคะ และทำให้แกงมีความหอมด้วยนะคะ ผัดเนื้อหมูกับพริกแกงไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเนื้อหมูสุกดีนะคะ เมื่อหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ จากนั้นเราจะเติมหางกะทิค่ะ อัตราส่วนผสมนะคะ แบบละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปดูได้เลยนะคะ ว่าใช้อัตราส่วนเท่าไหร่บ้างนะคะ หลังจากที่หางกะทิที่เราเติมเข้าไปเดือดแล้วนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ หรือว่าน้ำตาลปี๊บนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ น้ำปลาค่ะ คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราทดลองชิมรสชาติได้เลยนะคะ รสชาติของแกงนะคะ จะออกเค็มติดหวานนิดหน่อยนะคะ อันนี้ปรุงตามที่เพื่อนๆชอบได้เลย หลังจากที่รสชาติได้ที่แล้วนะคะ เรารอจนกระทั่งกะทิเดือดนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มใส่ผักกันแล้วนะคะเราใช้เป็นมะเขือเปราะนะคะ จะหั่นผ่าสี่หรือผ่าหกก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดของมะเขือนะคะ มะเขือเปราะนะคะ หลังจากที่เราหั่นแล้วนะคะ นำไปแช่ในน้ำเกลือนะคะ ป้องกันไส้ของมะเขือเปราะดำนะคะ และต้องเป็นมะเขือเปราะสดๆนะคะ ถ้าเก็บไว้นานแล้วไส้ก็จะดำเหมือนกันค่ะ เราเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งมะเขือสุกนะคะ วิธีการทดสอบว่ามะเขือสุกหรือยังนะคะ ใช้ปลายส้อมนะคะ จิ้มลงไปค่ะ ถ้ายังมีความแข็งอยู่แสดงว่ายังไม่สุกดีนะคะ เมื่อมะเขือเริ่มได้ที่แล้วนะคะ แอดจะทำการใส่ผักส่วนอื่นต่อนะคะ ใส่พริกชี้ฟ้าค่ะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ เกลี่ยเล็กน้อยนะคะ ให้โดนน้ำแกงนะคะ จะได้สุกทั่วถึงกันนะคะ ลองจิ้มเช็คอีกทีนึงนะคะ ว่าสุกตามที่เราชอบแล้วหรือยัง บางคนชอบนิ่ม บางคนชอบออกแข็งนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ เมื่อมะเขือสุกได้ที่ตามที่เราชอบแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่ใบโหระพาค่ะ คนให้เข้ากันดีนะคะ ให้ใบโหระพาจมน้ำแกงนะคะ เคี่ยวต่อสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ใบโหระพาสุกนะคะ เมื่อใบโหระพาสุกแล้วนะคะ เราสามารถปิดแก๊สได้เลยนะคะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ สำหรับแกงหมูใส่มะเขือนะคะ หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อย Kookrua ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ